หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ เป็นแม่ข่ายในการส่งสัญญาณผ่านดาวเทียมไปยังสถานีวิทยุมกเชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ สถานีวิทยุมกขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ และสถานีวิทยุมกสงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับฟังพร้อมเพรียงกันทั้งสี่ภูมิภาค
เกาะติดสถานการณ์ PM สองจุดห้า โดย เอ เอส อาร์ จี สถานี เค ยู Tower กับศูนย์ข่าววิทยุมก
เตรียมแมสให้พร้อมก่อนออกไปข้างนอก ทีม เอ เอส อาร์ จี ได้ติดตามสถานการณ์ความเข้มข้นของ PM สองจุดห้า จากสถานี เค ยู Tower ณ วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบว่าค่าความเข้มข้นของ PM สองจุดห้า ของวิทยาเขตบางเขน มีค่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ดัชนีคุณภาพอากาศสำหรับประเทศไทย โดยค่าเฉลี่ยราย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดศูนย์ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จากค่าดังกล่าวบ่งบอกว่าคุณภาพอากาศณปัจจุบันอยู่ในเกณฑ์ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพค่ะ ชาวเกษตรและประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ควรงดการทำกิจกรรมกลางแจ้งในช่วงเช้า หรือควรสวมหน้ากากอนามัยขณะทำกิจกรรมด้วยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ กลับมาติดตามสถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า กันได้ใหม่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ กมลวรรณ สิงห์ชาติรายงานค่ะ
เกาะติดชิดหน้าปัดวิทยุกับสถานการณ์ PM สองจุดห้า โดย เค ยู Radio Network